โอไฮโอโกไซมัสมินาซัง เสียงที่ได้ยินอยู่นะฮะ เป็น เครื่องดนตรีชนิดหนึ่งของญี่ปุ่นนะ เรียกว่าชามิเซ็งนะครับ กำลังเล่นเพลง Godfather อยู่นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเรียนตัวอักษร คันจิกันนะครับ มาตัวอักษรคันจินะ <coughs> ตัวอักษรคันจิเนี่ยก็คือญี่ปุ่นน่ะเขา ยืมตัวอักษรเนี้ยมาใช้นะครับ ก็มีมานานมากกว่าพันปีนะครับ มากกว่า เอ่อญี่ปุ่นมีอายุประเทศตามสถิตินะฮะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าปี จีนก็ปาไป สาม สามพัน ปีนะครับ สามพัน ปี เพราะฉะนั้นตัวอักษรที่เราเรียนเนี่ย <laughs> มีอายุ สามพัน ปีนะครับ เนาะแล้วก็มีการ อ่าพูดถึงคันจินะ อ่ะเดี๋ยวเซนเซจะมาสอนเนาะ อย่างคันจิตัวแรกเลยแล้วกัน ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวคันจิเนี่ยจะมีวิธีการอ่านอยู่สองรูปแบบ คือเสียงคุงโยมิแล้วก็องโยมินะครับ เสียงคุงแล้วก็องนะ อ่าเขาเรียกว่าเสียงคุงโยมิ กับอีกอันหนึ่งก็คือเสียงองโยมิ คุงโยมิเนี่ยก็คือเป็นเสียงแบบญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็องโยมิเนี่ยเป็นเสียงแบบจีน อ่านได้สองรูปแบบ ทีนี้วิธีการอ่านน่ะ มันจะรู้ได้ยังไงว่าอ่านยังไงนะครับ คือมันขึ้นอยู่กับเป็นคำๆเนาะ อ่า อย่างเช่นเรามาเริ่มเรียนคันจิตัวแรกเลยนะ อย่างเช่นคำว่าหนึ่งนะครับ หนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นคำอ่านเราเขียนอย่างเงี้ยคำว่าอิจิ อิจิ แต่ถ้าเป็นคันจิก็จะเป็นขีดอย่างนี้นะครับ อย่างสองเนี่ยอ่านว่านิ นิแปลว่าสองนะครับ นินะครับ ซัง แปลว่าสาม ซังเป็นสามขีด ทีเนี้ยอ่านี่ก็คือเดี๋ยวสอนเรื่องการนับเลขไปด้วยเนาะ สี่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เนาะ อ่าเดี๋ยวเปิดนี้ก่อน อ่าสี่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็อ่านได้ว่ายง ยง แล้วก็ชินะครับ ห้าก็คือโกะ นะครับ โกะ นะ อ่า อย่างหนึ่งอ่านว่าอิจินะครับ ตัวนี้นะครับ อิจิ สอง นิ สาม อ่านว่า ซังนะครับตัวนี้อ่านว่าซังซัง อันที่สี่อ่านว่าย่ง ย่ง ห้าอ่านว่าโก โกนะครับโก <coughs> อ่าเซนเซจะมาสอนเขียนเนาะหนึ่งถึงสิบ นะครับเพราะฉะนั้นอิจิอันแรกนะแค่แค่ขีดเดียวเท่านั้นนะครับ ชึบเนี่ยแปลว่าหนึ่งแหละหนึ่งอิจิ หนึ่งนะฮะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอ่าอย่างนี้นะครับสองนิ หนึ่งสองขีด สองขีด อ่านะครับ สองขีดนะ สองขีดนิ สาม ซังซันก็สามขีดหนึ่งสองสามซังสามหนึ่งสองสาม นะฮะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่าขีดตามขีดตามเซนเซนะครับหนึ่งสองสามซังนะครับสามสามนะครับ สี่ อ่าเดี๋ยวเซนเซจะสอนดูลำดับขีดนี่คือลำดับขีดของเขานะครับ เส้นนี้ก่อนบนลงล่างนะ ฟุบ แล้วก็ซ้ายไปขวา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมอันนี้มาเกี่ยวด้วยนะเอาใหม่นะ อ่า บนลงล่างนะครับซ้ายไปขวานี่อ่านว่าย่ง เอ อ่า ย่งหรือว่าชินะครับ อ่านี่นะ งงกับปากกาอ่านี่ครับ ชิอ่านะ ชิ หรือว่าโยงนะครับ ชิ มีความหมายว่าสี่ นะครับชิ ถัดมาโก ห้านะครับโก โกห้านะครับขีดนี้ก่อนบน ลงล่าง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บางทีเซนเซเขียนช้าไปไงมันก็เลยแบบ อ่างั้นขอไวขึ้นนะโก โกแปลว่าห้านะครับโกอ่าห้าอ่านะอย่าง ยกตัวอย่างนะอ่าเรามาอ่านคำว่าคัคุเคเนี่ยอันนี้ก็แปลว่าสามเหลี่ยม ด้านเท่าอันนี้สี่เหลี่ยม ผืนผ้าแล้วก็ห้าเหลี่ยมนะครับอ่ะเรามาเซนเซจะมาสอนนะทุกคนทำพร้อมกันนะอย่างอันนี้อ่านว่าซามเราก็อ่านได้ว่า ซังคาคุเคซังคาคุเคก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่าซังคาคุเค อันนี้ยง ยงคาคุเคหรือว่าชิคาคุเคก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับชิคาคุเคคาคุเนี่ยแปลว่ามุม เคเนี่ยแปลว่ารูปทรงหรือรูปร่างเพราะฉะนั้นเวลาแปลเคนี่แปลว่า ทรงหรือรูปร่างนะอันนี้ทรง คาคุนี่แปลว่ามุม นะฮะ มุมอันนี้แปลว่าสามนะเพราะฉะนั้นสามมุมทรงก็คือรวมกันเป็นสามมุมด้านเท่าอย่างนี้นะครับ อ่าถัดมาโก โกนะครับโกคาคุเค โกคาคุเคอันนี้ก็คือ ห้าเหลี่ยมนะครับโกคาคุเค อิจิ ไม อิจิอ่านว่าอิจิไมนะครับอิจิไมอิจิไมนี่ก็แปลว่า <coughs> สแตมหนึ่งดวงไมเนี่ยใช้ในการเป็นลักษณะนามใช้ในการนับนะฮะของที่เป็นลักษณะแผ่นๆอย่างเงี้ยนะครับของเราจะเรียกว่าสแตมหนึ่งดวงสองดวงเนาะแต่ว่าอย่างของญี่ปุ่นอะไรที่เป็นแผ่นเนี่ยใช้ว่าไมหมดเช่นกระดาษเนี่ยก็คือหนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นอย่างเงี้ยนะครับญี่ปุ่นถ้าเป็นลักษณะ แผ่นๆเนี่ยเรียกไมหมดนะครับ อันนี้ก็เรียกว่านิไมนะฮะสแตมสองดวงนิไม เวลาเราแปลเราก็แปลเข้าระบบอ่าจงเขียนตัวคันจิเนาะอ่านะ อันนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยมถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นชิคาคุเคนิอ่านะเซนเซสอนอ่านคำสั่งนะชิคาคุเคนิคันจิโอไคเตกุดาไซคำว่าเตกุดาไซแปลว่าคุณกรุณานะครับคันจิโอ ไคเตกุดาไซคือกรุณาเขียนคันจิลงในช่องว่างอะไรเงี้ยนะครับอ่ะอย่างเช่นคำว่าโกนะทุกคนจำได้ไหมโกคืออย่างนี้นะโก อ่านะครับ ชี้ อ่า ชี้นะครับนี้สองขีด นี้ สร้าง สามขีดสร้าง อ่าอย่างนี้นะครับสร้างได้แล้วนะ อ่า โยงคู่จับเส้นแล้วเขียนคำเป็นฮิราคานะอ่าโอเคเซนเซจะโยงนะ สามอ่าไปตรงไหนทุกคนเอาเอ้ยสองก่อนสองไปตรงไหนสองมาข้างล่าง นะสองคู่กันนี้นะครับสามไปตรงไหนอ่าดูพร้อมกันนะสาม สามขีดเห็นไหมสามขีดห้าไปตรงไหนห้า อ่ามันก็คล้ายเลขห้าอยู่นะหนึ่งไปตรงไหนอ่าหนึ่ง ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันนะครับอ่า สามอ่านว่าอะไรอ่านว่าสร้างนะอ่าเราเขียนฮิราคานะที่เราเรียนมานะครับสร้าง โก โก อิจิ นิ อ่าเห็นไหมมีใครได้ตรงกันไหมครับตรงหมดถูกทุกข้อไหมนะตรงหมดถูกทุกข้อไหมจงคันจงเขียนคันจิลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะชิคากุนิคันจิโอไคติกุดาไซอ่ะอย่างแรก หนึ่งสองสามอ่าเขาให้เขียนคำตัวคำที่สี่สี่ อ่า อันนี้กลับกันหนึ่งสองสามสี่อ่าเขาให้เขียนตัวห้านะ โกนะครับโก มีสองตัวใส่คำว่าสองไปนี้ ฮิกิ ฮิกิเนี่ยเป็นลักษณะนามนับ สัตว์ นับเป็นพวกสัตว์ตัวเล็กๆนิฮิกิซังฮิกิ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวอย่างเช่นแบบอันนี้อันนี้หมาสองตัวใช่ไหมครับก็เรียกว่าอินุ นิฮิกิ คือหมาสองตัวอินุนิฮิกิสมมติหมาห้าตัวก็โกบิกิอย่างเงี้ยนะครับอ่าเนาะเดี๋ยวเรื่องลักษณะนามเซนเซจะสอนอีกทีอันนี้มีกี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าโกโฮงนะครับ ห้าขวด อ่าอันนี้เป็นเริ่มลักษณะนามโฮง เป็นลักษณะนามไว้นับเป็นขวดขวดนะ เช่นหนึ่ง หนึ่งขวดอิปปง สองขวดนิฮงสามขวดซังปงซังหงอย่างเงี้ยนะครับอ่า เราได้หนึ่งถึงห้าแล้วนะคันจิเขียนเป็นแล้วนะทุกคนถัดมา อันนี้อ่านว่าโลคุหกนะครับเป็นแบบนี้นะครับหก เจ็ดออกได้สองเสียงนะครับนานะกับชิจิ นะครับนานะ แปดฮาจิ ฮาจิเก้านะครับออกได้สองเสียงคิวกับคุ คิวกับคุนะครับสิบก็คือจู นะครับจูเนาะ อ่าหกนะครับ อ่าฝึกอ่านคันจิหกก็คือเรานับเลขเป็นแล้วนะโลคุ โลคุ เจ็ดก็คือ นานะ หรือ ชิจิ แปดก็เป็น ฮาจิถูกต้องไหมครับแปดก็เป็น ฮาจิ อ่าเก้านะครับ คิว นะฮะ คิว หรือ คุสิบก็คือจู จูเนี่ยสวยงามมากเลยนะเห็นไหม เห็นน้องที่เขากำลังให้เงินมานะน่ารักเนาะ <laughs> ตัวข้างๆเนี่ยฮะตัวข้างๆเนี่ยนี่อ่าเอ้ยต้องชี้อย่างนี้เออตัวข้างๆนี้น่ารักนะ ข้างนี้ นะน้องมานั่งให้กำลังใจอ่ะเรามาเขียนตัวคันจิหกนะครับ หก โลกุ อ่านะ เขียนไปพร้อมกันนะครับโลกุ เขียนลำดับขีดเนี่ยตามเซนเซได้เลยนะโลกุ เหมือนดาวอ่ะอืม นานา นานาหรือชิจินะฮะนานา คนจีนก็อ่านตัวคันจิออกเหมือนกัน นะครับ โดยเฉพาะคันจิที่เป็นพื้นฐานนะเขาใช้ตรงกันของจีนกับญี่ปุ่นยกเว้นคันจิที่เริ่มลึกๆเนี่ยก็ เริ่มจะเป็นคันจิที่ไม่ตรงกันนะครับอ่าแต่ส่วนใหญ่ก็สื่อสารกันได้เกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฮาจิ ฮาจิอ่าเส้นนี้สั้นเส้นนี้ยาวกว่านะครับเส้นนี้ ลากลงมาเส้นนี้ยาวกว่าแล้วก็หยุดฮาจิ แปดนะครับฮาจิโอเค ได้แล้วนะแปดถัดมาเก้านะครับ คิว คิว ก็คือการฝึกเขียนตัวภาษาจีนเนี่ยแหละครับ Q Q Q สิบ เป็นตัวไม้กางเขนนะครับ จู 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 อ่านะ พยายามเขียนให้ตรงช่องตรงร่องนะครับ จู อ่า ฝึกเนาะอันนี้เขาออกเสียงพร้อมกันนะครับเนโกเนโกเนโกแปลว่าแมวนะครับแมวโนคาสุวะนานะฮิกิอ่าคาสุแปลว่าจำนวนนะครับจำนวน โนะเป็นคำช่วยในภาษาญี่ปุ่นเนาะหมายถึงว่าจำนวนของเป็นคำช่วยมีในที่นี้แปลว่าของนะครับจำนวนของแมวเนี่ยว่า ในใช้ในการที่ชี้ประโยคนะครับหรือว่ายกเป็นหัวข้อหัวข้อในที่นี้ก็คือจำนวนของแมวเนี่ย แบบฝึกหัดมันบอกว่ามีกี่ตัวนะครับมีกี่ตัวในนี้ก็คือเลขเจ็ดนะครับ ฮิกิ เซนเซอธิบายไปแล้วเนาะก็คือมันแปลว่าตัวนะครับสำหรับสัตว์ตัวเล็กสัตว์ตัวใหญ่จะใช้ลักษณะนามอีกแบบหนึ่งนะครับ ชิจิก็หรือนานะก็ได้ก็นานาฮิกิ นานาฮิกิเพราะฉะนั้น อ่านได้นะ ก็จะแปลได้ว่า เนโกโนคาสุวะนานาฮิกิเดสนะฮะเนโกโนคาสุวะนานาฮิกิแมวมีเจ็ดตัวเนาะถัดมาคำนี้อ่านว่าสักคานะสักคานะแปลว่าปลา ในที่นี้ก็คือสักคานะโนคาสุวะก็คือปลามีกี่ตัวนะอิจิ นิซังยงโก โลกุนานะฮาจิคิว มีเก้าตัวนะครับก็คิว ฮิกิอ่านะทุกคนฝึกนับเลขนะครับอิจินิซังยงโกอ่าแล้วนะครับโลคุนานะฮาจิ คิวจูสิบนะครับอ่าวันนี้ทุกคนต้องได้นะครับเรื่องของการนับเลขภาษาญี่ปุ่นเนาะถัดมาสัตว์ตัวต่อไปนะครับอุมะ อุมะ อุมะที่เห็นก็คือม้านะครับอุมะโนคาสุวะ อ่านับพร้อมกันนะครับอิจิ นิ ซังยงโก โลคุอ่ามีหกตัวแล้วก็เติมคำว่าโลคุ โตเห็นไหมตัวใหญ่จะใช้ ลักษณะนามว่าโลคุโตมาห้าตัวแต่ตัวมันใหญ่ญี่ปุ่นเขาแยกกันถ้าตัวเล็กใช้คำว่าฮิกิถ้าตัวใหญ่นี่ใช้คำว่า เหมือนช้างอะครับที่ของเรามีเรียกเป็นเชือกอะเนาะเออ อ่ะคิเตะคิเตะนี่ คิเตะโนคาสุวะคิเตะในที่นี้คือสแตมนะครับ มีกี่ใบนับพร้อมกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเดี๋ยวนับเป็นญี่ปุ่นนะฮะ อิจินิซังยงโกโลคุนานะฮาจิคิวจูอ่าเพราะฉะนั้นมีสิบแผ่นใส่คำว่า จูใหม่ อ่านได้ว่าคิเตะโนคาสุวะจูไม ก็คือ จำนวนของสแตมมี สิบแผ่นนะครับอ่าถัดมาโทโมดาจิแปลว่าเพื่อนๆนะครับโทโมดาจิเพื่อนๆเพื่อนมีกี่คนโนคาสุวะเรานับนะ อิจิ นิซังยงโก โลคุ นานะ ฮาจิอ่าโทโมดาจิมีฮาจินิ่งอ่านิ่งคือแปลว่าคนลักษณะนามฮาจินิ่งมีแปดคนโทโมดาจิโนะคาสึวะฮาจินิ่งอ่าโอเคเนาะ ถัดมาเขาบอกให้เขียนตัวคันจิลงไปอ่าโอเค เอาเลขหกก่อนนะครับหกก็ตืดนะจำกันได้ไหมโลกุนะครับ แปดฮาจิ นานะ <coughs> นานะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวคิว ทำไมเซนเซ ลืมเจ็ด <laughs> นานะนะครับนานะโอเคนะเจ็ด ถัดมาอ่ะมา หกอันไหนนะครับหก ล่างนะอันล่างนะหก โลคุ ฮาจิแปดฮาจิ สิบนะมีใครได้ไม่เหมือนเซนเซบ้างจูเก้าคิว คิว นะอ่าเรามาเขียนฮิราคานะของตัวเลขนะครับแปดอ่านว่า ฮาชิ สิบจู จูคิวเก้านะครับคิว คิวเจ็ดมีแล้วหกก็คือโลคุ แม่นยังแม่นยังทุกคนแม่นยัง อ่านะ ให้เขียนคันจิไปอ่าโอเคได้ ทุกคนเขียนคันจินะ มีกี่ มีกี่อันเนาะนับก่อนเนาะอิจินิซังยงโกโลคุโลคุโลคุซัสึ อ่าโลคุ ซัสึญี่ปุ่นอ่านลงมาจากบนลงล่างได้นะครับโลคุซัสึหกเล่มนะครับซัสึแปลว่าซัสึเป็นลักษณะนามในการนับนะฮะแปลว่าเล่มนะครับโลคุซัสึ ห้ง นะแทนสิ่งที่เป็นลักษณะแท่งๆนะครับ อิจินิซังยงโกโลคุนานะนานะห้งอ่า มีเจ็ดแท่ง ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเอ็งปิสึ เอ็ง ปี สึนี่คือดินสอนะครับเอ็งปิสึ ถัดมาสักนะนะครับปลานะครับปลามีกี่ตัวหนึ่งสองสามเอ้า ยงโกโลคุนานะฮาจิ คิวอ่าสิบ ตัวนะครับคิว ฮิกิ คิวฮิกิปลาสิบตัวนะครับคิวฮิกิถัดมาโทโมดาจิโทโมดาจิมีกี่คนนะ อิจินิงนินิงซังนิงยงนิงโกนิงโลคุนิง โลคุนิง หก คนนะเพื่อนมีหกคนโทโมดาจิโลคุนิงโอเค เดี๋ยวดูบทถัดไป บทถัดไปอ่ะเดี๋ยวเซนเซ ไว้ต่อละกันเนาะอันนี้เราก็จบนะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะครับในภาษาญี่ปุ่นหนึ่งถึงสิบนะอิจิการะจูมาเดะมินาซังวะโยกุนะเบงเคียวเดกิมัสตะเนะ อ่านะดีมากนะครับทุกคนเจอกันที่คลิปถัดไปนะครับชอบติดตามฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะครับ